จะพาทุกคนไปทานกาแฟติดอันดับหนึ่งในห้าของลอนดอนที่อร่อย คอกาแฟเนี่ยชอบแน่นอน อาหารสดผลไม้นี่เป็นเลิศคือคืนมาก ไม่อดตายแน่นอนนะคะ สู้เมืองไทยไม่ได้ ถนนที่ไม่เคยหลับไหล ลอนดอนในวันที่ไม่เร่งรีบเราทำอะไรได้บ้าง โดมแห่งความจีน เป็นร้านที่ทำให้เราเปิดใจในการกินหม่าล่าเลย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะมาก ไม่มีอันไหนเป็นของเราเลยค่ะ กลับมาอังกฤษแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดี ตอนนี้อากาศน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา แต่ถามว่าหนาวไหมก็หนาวนะ เพราะว่าเราอยู่แต่ที่ร้อนๆมาตลอดเลย เช้าวันนี้ตื่นสายค่ะ เป็นวันที่เราได้พักผ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทานกาแฟกัน ชื่อว่าร้านโอโซน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่พัก แล้วก็ร้านกาแฟที่ติดอันดับ หนึ่งในห้าของลอนดอนที่อร่อยที่สุด อร่อยจริงๆ อร่อยทุกเมนูเลย พูดง่ายๆว่าแบบคอกาแฟเนี่ยชอบแน่นอน เมื่อกี้ไปกินมาแล้วเรียบร้อย กินแบบรวดเร็ว สโคนเมื่อกี้อร่อยมากทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เอ่อ Borough Market นะคะ อารมณ์เหมือนอตกบ้านเรา ซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องมากันตอนกลางวันนะนะ ก็เดี๋ยวเราลงรถไฟนะคะทูบจาก สถานี Old Street ไปโผล่ที่ตรง London Bridge ก็คือจะถึงเลย ก็ตามกันมาค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day.
เราก็มาถึงแล้วนะคะ Borough Market นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ คนเยอะนะคะ นี่ขนาดมาตอนช่วงกลางวันแล้วด้วยนึกว่าจะแบบคนซา เพราะว่าตอนเช้าน่าจะคนเยอะกว่านี้ กลายเป็นว่าบ่ายสองแล้วก็ยังคนเยอะอยู่ ซึ่งอาหารที่นี่ก็คือจะขายทั้งอาหารสดผลไม้นี่เป็นเลิศที่คนสามารถ eat in ที่ร้านได้เลย หรือว่าซื้อกลับไปก็ได้ นั่งชิลกันได้ในอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ คือคืนมาก ซึ่งตอนที่เราอยู่อังกฤษเราอยากทำแบบกุ้งกินแบบกุ้งที่มันเป็นกุ้งกุลาดำอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดซื้อที่ซูเปอร์ทั่วไป มันก็จะเป็นกุ้งแห้งๆแบบ เนื้อหน่อยนึงอะไรเงี้ย มันไม่ได้เหมือนความรู้สึกกินที่บ้าน เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้กุ้งแบบ feel เหมือนอยู่ประเทศไทยก็ต้องมาที่นี่อะค่ะทุกคน เพราะว่าของซีฟู้ดเขาจะแบบหลากหลาย แล้วก็ผลไม้เยอะมาก ที่ขึ้นชื่อเลยของที่นี่ก็คือ Fish and Chip นะคะ ที่นี่อร่อยมาก เป็นร้านดังของที่ Borough Market ก็ต้องมาต่อคิวกันค่ะ เพราะคนเยอะ
Beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
And it feels so right.
ได้แล้วนะคะนี่ค่ะ Fish and Chip ที่ได้มาจากร้าน Fish Market เป็นร้านที่ดังมากใน Borough Market นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องรีบมาต่อคิว วันนี้โชคดีที่คนไม่เยอะนะคะ ก็จะเห็นว่าคนทานกันเยอะมากร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานก่อนเพราะไม่ค่อยมีพื้นที่เลย
Like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time.
ก็เราเสร็จจากที่ Borough Market แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคย ถ้าเกิดมาที่อังกฤษก็คือ ไชน่าทาวน์นะคะ ก็จะมีของ Asian เยอะแยะมากมาย และอาหารจีนและอาหารไทย มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าเกิดเป็นเด็กไทย เด็ก Asian มีทุกอย่างตั้งแต่ครกสากไห ชานมไข่มุกดังๆ ก็อยู่ที่นี่หมดเลย เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้เนี่ย คนไทยรับรองไม่อดตายแน่นอนนะคะ เรากำลังจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารหม่าล่าชื่อร้านจินลี่ค่ะ อร่อยมากต้องมานะคะร้านเนี้ย
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you never.
ที่นี่กับประเทศไทยจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าปกติโรงหนังจะอยู่ในห้าง แต่ว่าที่ต่างประเทศอะโรงหนังก็จะแยกเป็นโรงหนังเลยนะคะ ก็ถ้าอยากดูหนังก็ต้องมาดูตรงนี้ แต่จะบอกว่าตั๋วจะแพงจะถูกนะ สู้เมืองไทยไม่ได้ เมืองไทยนี่แบบเบาะมีหลากหลายรูปแบบ ที่เมืองนอกนี่ปรับเอนไม่ได้เลยนะคะ ที่อังกฤษก็จะมีวูแล้วก็มีเอ่อ IMAX แค่สองที่ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งคาสิโนอีกที่หนึ่ง Empire นะคะ หลายคนไม่รู้จะไปที่ต่อที่ไหนก็มาทานเบียร์ในนี้ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่มีอะไรทำตลอดเวลา เป็นถนนที่ไม่เคยหลับไหล นอกจากสิ่งอบายมุขตรงนี้เราก็จะมีอะไรน่ารักน่ารักเช่น เอ็ม แอนด์ เอ็ม Tower ตรงนี้นะคะ อ๋อแล้วก็มีเลโก้ด้วยนะเลโก้เลโก้ทาวน์วันชิลๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นว่าลอนดอนในวันที่ไม่เร่งรีบเราทำอะไรได้บ้าง อันนี้เนี่ย ที ดับเบิลยู จี อันใหญ่ นี่ตรงนี้เรามาถึงแล้วค่ะไชน่าทาวน์โดมแห่งความจีน เดินเลยเข้าไปกัน เดี๋ยวถ้าเดินผ่านจะเขียนว่า โอทาวเก้าเจ็ด โอทาวเก้าเจ็ด ใครไม่รู้จะกินอะไรตอนกลางคืนมาทานอันนี้ได้ เป็นอารมณ์ร้านข้าวต้มตอนกลางคืนแต่เป็นของคนจีน นี่นะคะซุปเปอร์นิวลูนมูนทุกคนต้องมา ถ้าเกิดใครที่มาอยู่อังกฤษเป็นเวลานานและอยากได้ทุกอย่างที่ประเทศไทยมีไม่ว่าจะเป็น
มะเขือเทศกระเทียมพริกไทย
ทุกอย่างไม่ต้องซื้อมาให้มาซื้อที่นิวลูนมูนตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ของไทยของเกาหลีของจีนมีหมดทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาให้แบกมา มาถึงแล้วค่ะ จินลี่ร้านหม่าล่า มีสองสาขา แต่ต้องมาสาขานี้นะคะ เป็นหม่าล่าผัดที่อร่อยมาก เป็นร้านที่ทำให้เราเปิดใจในการกินหม่าล่าเลย ฟังแล้วดูแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องเข้าไปค่ะ เพราะว่าอร่อยมากจริงๆ เป็นหนึ่งใน checklist ที่จะต้องกลับมากินตอนที่อยู่อังกฤษนะคะ
เยอะมาก กินได้ถึงสองวันอะ แต่อร่อย ซึ่งเราก็สามารถที่จะ add ได้นะว่าเราอยากจะกินอะไร อันนี้ก็จะใส่แบบเต้าหู้ ใส่ลูกชิ้น ใส่เห็ดหอม เห็ดเข็มทองอะไรเงี้ย คืออันนี้เป็น spicy hot pot กินไม่หมดหรอกเนี่ย เดี๋ยวเอาห่อกลับแน่นอน
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ จะเป็นวันเกือบสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ก็เลยตั้งใจที่จะมานี่ค่ะ outlet outlet ที่ลอนดอนนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองลอนดอนค่ะ แต่ว่าอยู่ในเมืองออกซฟอร์ดนะคะ ก็จะมีของเยอะแยะมากมาย ซึ่งคิดว่าหลายคนคงเคยมาแล้ว แล้วนี่ก็น่าจะเป็นรอบที่เกือบสิบแล้วค่ะสำหรับการมาบิสเตอร์นะคะ ก็วันนี้คนเยอะมากจนเราไม่สามารถมีที่นั่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ทั้งวันเรารีบไปรีบกลับไปเฉพาะร้านที่เราอยากไป แล้วก็ เราต้องเข้ามาทำธุระในเมืองต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมจัดกระเป๋าแล้วก็เดินทางไปสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ออกซฟอร์ดค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่นะคะ อยู่ที่ตรงบิสเตอร์ได้มา ก็ หลายถุงอยู่ ของคนอื่นหมดเลย ไม่มีอันไหนเป็นของเราเลยค่ะ อันนี้วันนี้เป็นวันก่อนกลับแล้วก็เลยมาซื้อแบบว่า ของฝากให้คนอื่นทั้งทั้งที่ไม่ได้ tax refund ด้วยนะที่เนี่ย แต่ว่าถ้าให้เราเปรียบเทียบระหว่าง outlet ที่นี่กับ outlet ที่ฟลอเรนซ์เรายังคงคิดว่าที่นี่ของดีกว่า ของเยอะกว่า ของใหม่กว่า แต่ แพงกว่า แล้วก็เดินง่ายกว่า เพราะว่าทุกช็อปอ่ะมันติดติดกันหมดเลยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟแล้วก็กลับไปที่ลอนดอนเราไปแพ็คของต่อแล้วค่ะ ก็หลังจากที่ช้อปปิ้งกันไปอย่างหนักหน่วงนะคะ ก็มาถึงพาทุกคนมาทานร้านอาหารอิตาเลียนชื่อดังในลอนดอนนะคะ เป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็อร่อยมาก อันนี้เคยมาทานแล้ว ที่นี่อร่อยเรื่องพาสต้าเขาทำเส้นสดเอง แล้วก็ของหวานจะเป็นทีรามิสุที่อร่อยมากๆเลยนะคะ อยากมาทานก่อนกลับไทย ซึ่งพรุ่งนี้กลับไทยแล้วก็เลยพาคุณแม่แล้วก็น้องชายมากิน ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครแบบ ไม่รู้จะกินอะไร อยากกินเอ่ออาหารอิตาเลียนอร่อยอร่อยดามาริโอเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราแนะนำว่ามันดี แล้วก็มาทานกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ลองมาทานดูได้ค่ะ เช้าวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องทำ mission หนึ่งให้สำเร็จก่อนก็คือการมากินไก่ ย่างร้าน Nando's นะคะนี่เป็นร้านที่พลอยชื่นชอบมากๆ ที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ เพราะว่านอกจากไก่ที่อร่อยแล้วเขายังมีจุดเด่นก็คือน้ำจิ้มที่เราจะสามารถแบบปรุงแต่งได้เอง มีหลายแบบให้เลือกเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อย ที่สำคัญราคาถูกมาก feel เหมือนพวกแมคโดนัลล์หรือว่า เค เอฟ ซี ที่จะมีเห็นให้ทั่วตามท้องถนนในลอนดอน เลือกที่จะมากินก่อนกลับเพราะว่าไม่มีที่ไทย อันนี้คือไม่มีที่ไทยจริงๆ แล้วก็อร่อยมาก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 พอเดี๋ยวเขาไปกินแล้วก็เดินเล่นนิดหน่อยที่อังกฤษต่อนิดนึง แล้วก็ไปสนามบินกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกินนันโดกันก่อนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะในร้าน Nando's นะคะนี่เราก็มีเมนูแล้วเรียบร้อย เอกลักษณ์ของที่นี่เนี่ยค่ะ จุดเด่นก็คือตัว Peri Peri Chicken นะคะเขาจะเป็นเหมือนแบบไก่ย่างสูตรของ Nando's เอง แล้วก็ที่พลอยชื่นชอบมากๆเลยก็คือที่อย่างบอกไปตอนแรกก็คือมันสามารถที่จะเลือกความเผ็ดได้ว่าเราจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วก็มีซอสที่มาเพิ่มเอกลักษณ์ด้วย แล้วก็ราคาถูกมากๆสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะเลือกสั่ง ตัว Chicken Butterfly นะคะ ถ้าเกิดมาเดียวๆนะแค่ แปดจุดห้าศูนย์ เอ่อปอนด์เองนะคะ ก็ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย ไม่เกินนี้ ถ้าเกิดว่าจะแบบมี side ด้วยก็ สิบเอ็ด ปอนด์ แค่นั้นก็คือถือว่าถูกมาก แล้วก็ราคาดีมาก เดี๋ยวเราไปสั่งแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลือกน้ำจิ้มกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถ Uber นะคะ ไปที่สนามบินแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ก็ถือโอกาสปิดคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการพาเที่ยวยุโรปแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ สิบห้า วันอยู่ในลอนดอนนะคะ ปารีส มิลาน โคโม โรม ฟลอเรนซ์นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วก็ตามรอยกันมาได้นะคะ มีทั้งพาชิม พาเที่ยวทั้งพรีเมียม แล้วก็ local low cost มีหมดทุกระดับทับใจอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นการถ่าย vlog แบบนานที่สุดของพลอยคนเดียวเลยนะ เออ แบบไม่ได้มีทีมงานช่วยกับคุณแม่กับน้องแค่นี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าได้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าคลิปหน้าพลอยจะพาไปเที่ยวไหนอีก จะอยู่เมืองนอกหรือจะอยู่เมืองไทย ที่สำคัญขอฝากไว้ทิ้งท้ายนิดเดียวก็คือ Pegasus Luggage ค่ะ ทริปนี้เห็นแล้วว่า สิบห้า วันกระเป๋าน้องทนมาก ขึ้นเขาลงห้วย อยากจะบอกว่าถนนที่ยุโรปมันแย่มากจริงๆนะทุกคน ถ้าเกิดใครมาจะรู้ว่ามันแย่จริงๆอะแต่น้องก็คือไหวแล้วก็ไปกับทุกการเดินทางได้จริงๆ และที่สำคัญก็คือราคาดีมากย่อมเยานะคะ เริ่มต้นแค่แบบหลักร้อยบาทเท่านั้นเอง แต่คุณภาพก็ทั้งคลิปก็เห็นแล้วว่ามันเลิศจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับช่องทางของ Pegasus นะคะ แล้วก็จัดกันคลิปหน้าติดตามด้วยนะคะ กับช่อง Ployksn Channel แล้วก็พบกันในค่ะ บ๊ายบาย